สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมไม่ได้มาไลฟ์สดนะครับ แต่มาอัดวิดีโอจะมาคุยถึงเรื่องพระที่ผมห้อยคออยู่นะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับ ท่านอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าผม แขวนพระขุนแผนแล้วจะมีคนมาหลงเสน่ห์นะครับ ไม่มีเลยนะครับ มีแต่ชมดาวกับบุญทองเท่านั้นหลงเสน่ห์นะครับ ไม่มีใครมาหลงเสน่ห์ผมเลยนะครับผม ก็เมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับ แล้วก็ทำให้ คนรักคนหลงอะไรแบบนี้นะครับ ตามพุทธคุณที่ว่าแบบนั้น ทีนี้พระขุนแผนเนี้ย มีประวัติประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ ขุนแผนถ้าเป็น original นะครับ เป็นเดิมแท้ก็คือมาจากวัดบ้านกลาง บ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อยู่อำเภอศรีประจัน ก็มี คนไป ขุดในกรุนะครับ อาจจะเป็นพวกโจรขโมยอะไรสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ มีพระขุนแผนเนี่ยเยอะ บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยสร้างถึง แปดหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ที่โคนต้นโพนะครับ วาง วางไว้ที่โคนโพก็คนก็ไม่กล้านำพระเข้าบ้าน เพราะเป็นความเชื่อนะครับ ก็เอาไปโยนน้ำเล่นเอาไปอะไรแบบนี้ ตอนหลังเนี้ย ก็เปลี่ยนความเชื่อว่าเอาพระเข้าบ้านได้นะคนก็เริ่มเอาไปแล้วก็มีพุทธคุณแสดงถึง เอ่อแคล้วคลาดเมตตามหานิยมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยเป็นที่ต้องการนะครับ ก็ ทำให้ คน อยากจะได้นะพระก็ อยู่ที่คนหมดแล้วทีนี้นะครับ ก็มีการซื้อหาแล้วก็มีตลาดพระมีเซียนพระอะไรเนี่ยครับ ก็ทำให้มีราคานะถ้าเป็นวัดบ้านกลางนะครับ ราคาถึงถึง หกเจ็ด หลักนะถ้าถ้าสวยๆนะครับถึงเจ็ดหลักอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าพระขุนแผนเนี่ยใครเป็นคนสร้างนะคิดว่าสร้างในสมัยไหน ก็คงในสมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ผู้ที่สร้างน่าจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ซึ่งหลังจากที่พระองค์ทำยุทธหัตถีชนะศึกนะพระองค์ก็มีการ สร้างพระเพื่อถวายเป็นพุทธคุณ โดยเฉพาะพระขุนแผนวัดบ้านกลางเนี่ยก็จะเหมือนกับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ซึ่ง รูปทรงนี้เหมือนกันที่อยู่ในเจดีย์ก็ยังมีความคิดว่าช่างน่าจะเป็น สกุลเดียวกันหรือคนเดียวกันนะครับ แล้วก็มา จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับศรีประจันก็ไม่ไกลจาก วัดใหญ่ชัยมงคลที่อยุธยาเท่าไหร่ อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วถามว่าทำไม ต้องเป็นพระขุนแผนนะก็ขุนแผนก็เป็นผู้เลื่องลือมีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการทำศึกการรบนะศึกสงครามที่ได้รับชัยชนะมีเวทมนต์คาถานะครับมีอะไรมากมายซึ่งเป็นพระเอกนะเป็นตัวเอกของเรื่อง เอ่อที่เราได้เรียนกันมานะครับถามว่ามีจริงไหมขุนแผนพลายแก้ว <laughs> นางวันทองพลายงามนะครับอะไรเนี้ยมีจริงไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นตำนานนะครับอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องที่เป็นตำนานที่มีการ เล่าสืบต่อกันมา ก็ก็อาจจะ ไม่จริงก็ได้แต่แต่เราเรียนมาเราเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้ก็เป็นตำนานความเป็นมาของพระขุนแผนนะครับเมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับใครเห็นใครรัก ปรารถนาปรารถนาสารพัดในปัตตภี เอาไมตรีแลกได้ดังใจหมายแม้ไม่มีพระขุนแผนแต่ถ้าเรามีไมตรีนะครับมีความเมตตามีความเอื้ออาทรเนี่ยใครก็รักครับใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงสวัสดีครับผม